ยายสา หญิงชราที่ย้ายถิ่นฐานเพิ่งมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่กี่ปี ซึ่งอยู่กับลูกหลานเหมือนกับคนทั่วไป แกชอบเก็บตัวเงียบ ไม่พบปะใคร น้อยคนที่จะรู้ว่าแกอาศัยอยู่ที่นี่ ร่างกายเยสาสู้ผอม ข้าวปลาไม่ค่อยกิน ชอบออกมานั่งดูคนเดินผ่านไปมาที่หน้าบ้าน ทุกๆคนจะเห็นแกแค่ช่วงก่อนตะวันตกดินเท่านั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นราวๆหลังน้ำท่วมใหญ่ครั้งล่าสุด เมื่อหลายปีที่แล้ว หลังจากน้ำลด บ้านช่องห้องหอส่วนใหญ่ก็ต้องทำความสะอาดโคลนตมที่ไหลมากับน้ำ ในระหว่างนั้น ก็ต้องคอยระแวดระวังว่าจะมีของหาย เพราะคนใจดำชอบซ้ำเติมความทุกข์ของคนอื่น มักจะใช้ช่วงเวลานี้เข้ามาลักขโมยของมีค่า เจ็บตัวจากน้ำท่วม ทรัพย์สินเสียหาย แล้วต้องมาเจ็บใจที่ต้องถูกขโมยกันอีก เท่านั้นก็ทุกข์หนักหนาจนพากันไม่กล้าหลับกล้านอนกันเลย ยังต้องมาระแวงสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และสุดจะป้องกันได้ อย่างผีกระสืออีก เพราะมีข่าวแว่วมาว่า บ้านท้ายตลาด ซึ่งพื้นที่ต่ำกว่าบริเวณอื่น ทำให้น้ำตรงนั้นลดช้าอีก ทั้งสิ่งปฏิกูลที่ไหลไปกับน้ำยังไปรวมอยู่ที่นั่นจนเน่าเหม็น และนั่นเองจึงเป็นดั่งแหล่งอาหารชั้นยอด ของสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าผีกระสือ มันไม่จำเป็นต้องลอยไปหาอาหารที่ไหนไกล เพราะที่นั่นมีทุกอย่างตั้งแต่ซากสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่เน่าตาย ไปจนถึงของขนาดใหญ่ อย่างหมู หมา ลอยมา คนที่พบก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าของบ้านนั่นแหละ ชื่อลุงบาป ลูกเมียพากันย้ายไปอยู่บ้านญาติเป็นการชั่วคราว แต่ตัวแกเองต้องทนนอนเหม็นเฝ้าของชิ้นใหญ่ๆ ที่ย้ายไม่ได้ คืนนั้นแกกำลังนอนตั้งแต่หัวค่ำจนดึกดื่นก็ยังไม่หลับ พลิกไปพลิกมา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ทั้งที่ตลอดทั้งวันทำความสะอาดบ้าน เอาซากที่เหม็นเน่าไปทิ้ง แต่พอตกเย็นกลับไม่ง่วงเอาดื้อๆ มันน่าจะมาจากความอึดอัดของบรรยากาศในเวลานั้น พื้นที่โดยรอบมันเงียบจนน่าใจหาย หมูหมาที่เคยส่งเสียงยามวิกาลกลับไม่ได้ยินเสียงเลย
เอาวะ ไม่หลับก็ต้องหาตัวช่วย คราวนี้หลับแน่ๆโว้ย
แกลุกจากที่นอน ออกมานั่งจิบเหล้าขาวในมุมมืด มองเดือนมองดาวไปตามเรื่อง เพราะเห็นว่ามีดวงดาวดวงหนึ่ง มันดูสว่างและใหญ่กว่าดวงอื่นๆ อีกทั้งมันยังอยู่ใกล้ จนไม่น่าจะพ้นยอดไม้ ตาบาปเพ่งมองก็เห็นว่าอะไรเป็นอะไร แสงนั้นไม่ใช่ดาวอย่างที่คิด มันคือแสงกระสือ
เอาละโว้ยอยู่มาจนเกือบจะแปดสิบไม่เคยเจอกระสือตัวเป็นๆผีสางนางไม้ข้าก็เคยพบเจอมาไม่น้อย เจอจนไม่กลัว เพราะอีกไม่นานข้าก็ต้องกลายเป็นพวกเดียวกับเอง แล้ว กระสือ
ตาบาปนั่งเล็งมันอยู่นานก็เห็นว่ามันลอยอ้อมไปอ้อมมา แต่เริ่มเข้าใกล้หนองเล็กๆใกล้หลังบ้านเข้ามาเรื่อยๆ ราวกับมันอยากจะพุ่งเข้ามาใจจะขาดแต่ยังคงระแวงอยู่ ตาบาป จึงค่อยๆเลื่อนกายลงจากแคร่ช้าๆ ให้เงียบที่สุดแล้วแอบอยู่ในซอกหลังเสา ระหว่างนั้น ก็เฝ้ามองมันอยู่ไม่ให้คลาดสายตา เวลาที่รอคอยก็มาถึง มันดิ่งลงไปหนองน้ำทันที ลอยละเลียดเหนือน้ำเน่า อยู่ครู่ใหญ่ก็หยุดนิ่ง ลุงบาปลุกขึ้นช้าๆเดินตรงไปหยิบเอาปืนลูกซอง ตรงหัวนอนของแกมาถือกระชับไว้ ย่องย่องอ้อมป่ามะเขือป่ากะเพราไปพอให้ได้ระยะ ตาบาปยกปืนขึ้นประทับบ่าให้เบาที่สุด เล็งจนแน่ใจว่า เมื่อเหนี่ยวไกไปกระสือนั้นต้องรับเอาลูกตะกั่วไปไม่มากก็น้อย ช่วงที่กระสือนิ่งที่สุดตาบาปตัดสินใจเหนี่ยวไกไปทันที
โดนกระสุนแน่นางกระสือนั่นไงโดนจังๆ
เพราะเห็นว่าดวงไฟของกระสือมีอาการแกว่งอย่างแรงพร้อมกับเสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันหันกลับมามองหาคนที่ทำร้ายซึ่งตาบาป แกก็นักเลงเก่า ลุกพรวดยืนจังก้าได้ก็หักลำดีดปลอกยัดกระสุนใหม่ เข้าไปอย่างชำนาญ
มึงมา กูจะยิงให้พวงไส้ขาดกระจุยเลยมึง
ได้ผลเพราะมันชะงักทันทีแล้วลอยหนีไป ตาบาปยังไม่วายยิงซ้ำไปอีกหนึ่งนัด แต่จะโดนหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่อง เสียงปืนสองนัดที่ดังสนั่นปลุกให้คนละแวกนั้นตื่นตกใจ
กูล่ออีกระสือเข้าแล้ว มันเข้ามาลักกินของเน่าหลังบ้านกูเนี่ย
ตาบาปร้องบอกเมื่อมีคนถาม รุ่งเช้าเขาก็ลือกันตั้งแต่หัวบ้านยันท้ายบ้านว่ามีกระสือบุกเข้ามารังควานตาบาป บางคนก็บอกว่าตาบาปเมาจนตาฝาดเพราะเวลานั้นคนที่คุยกับแกได้กลิ่นเหล้า แต่มีบางคน ไม่ถูกกับตาบาปอยู่แล้วจึงไม่เชื่อ ตัวตาบาปแกไม่ใช่คนขี้โอหรือโวยวาย ยิงแล้วก็แล้วไป ไม่ได้เอามาโพธนา ที่เรื่องมันลือกระชอน ก็เพราะว่าคนระแวกนั้นนั่นแหละที่เอาไปพูด ใครมาถามแกก็เล่าให้ฟัง ไม่ถามแกก็ไม่เล่าให้ฟัง แต่คนที่ออกอาการไม่สบายใจคือลูกและเมีย เป็นห่วงที่ต้องนอนเฝ้าของอยู่คนเดียว กลัวว่าถ้ากระสือมันผูกใจเจ็บ ย้อนกลับมาขบคอลากไส้แกกินจะเป็นเรื่อง
จะไม่กลัวอะไรกับมันน่ะ ปืนก็มียิงให้แม่งไส้แตกไปเลย
ตาบาปบอกด้วยอาการมีน้ำโห ตัดรำคาญเมื่อถูกลูกเมียรบเร้า ให้ไปนอนด้วยกันที่บ้านญาติ
แต่นั่นมันผีนะพ่อ
ผีอ่ะ ผีอ่ะข้าก็ยิงมันไปครั้งหนึ่งแล้วนั่นไง ถ้ายังกล้าเข้ามาอีก เอาให้เหลือแต่หัวเลยทีเนี้ยดีไหม
แต่แล้วจากวันนั้นข่าวกระสือก็เงียบหายไป มันไม่โผล่กลับมาให้เห็นอีก จนกระทั่งตาบาปนิ่งนอนใจ แล้วคืนหนึ่งมันก็กลับมาอีก คราวนี้มันลอยวนอยู่นานกว่าเดิม ซึ่งตาบาปเองก็เห็นตั้งแต่แรก แกนอนอยู่ในมุ้ง แกล้งกลเสียงดังให้มันตายใจ มันลอยเข้ามาดูตาบาปถึงข้างมุ้ง เพราะแกนอนอยู่นอกชานบ้านที่เปิดโล่ง แสงไฟที่กระพริบวาบวาบ ทำให้ตาบาปที่แอบหรี่ตามอง เห็นหน้ามันได้ชัดเจน พอเห็นว่า เจ้าของบ้านหลับลึก ขณะที่มันมาดูใกล้ๆ ยังไม่ตื่น จึงได้ใจ พยายามเอาหัวมุดมุ้ง เพื่อเข้ามาทำร้ายตาบาป อย่างที่เมียและลูกแกกังวลจริงๆ แต่แกก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว ปืนลูกซองกระบอกเดิม ขึ้นลำไว้รอ มันพยายามมุดเข้ามา ทางข้างตัว แต่ไม่เป็นผล เพราะตาบาป แกสอดตีนมุ้ง ไว้ใต้ที่นอน และวางทั้งหมอนข้าง ทั้งผ้าห่ม ทับไว้อย่างแน่นหนา อีกทั้งหัวที่นอนก็เป็นฝาบ้านที่ไม่สามารถแทรกตัวมาขบหัวได้ ทางเดียวที่เข้าได้ ก็เป็นด้านปลายเท้า ซึ่งปากกระบอกปืน จ่อรออยู่ใต้ผ้าห่ม และแล้วก็เป็นไปตามที่แกต้องการ มันลอยเอื่อยๆไปทางด้านปลายเท้า และพยายามใช้หัวที่เส้นผม กระเซาะกระเซิง ดันตีนมุ้งขึ้น ระยะที่ห่างจากปากกระบอกปืน ไม่ถึงสองศอกย่อมไม่พลาด ลุงดาบรั้งนิ้วเหนี่ยวไกลดังเปรี้ยง ต่อมาก็มีเสียงหวีดร้องอย่างเจ็บปวด และเสียง เหมือนวัตถุตกกระทบพื้นไม้ ดังโครมคราม กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคาว ฟุ้งกระจายจนแกสำลัก ส่องไฟดูก็เห็นคราบเลือดดำสนิทติดเต็มมุ้งไปหมด แกสาดแสงไฟฉายส่องไปยังพื้นไม้ด้านล่างซึ่งปกติจะเป็นที่วางรองเท้าก็เห็นว่ามีศีรษะของผู้หญิง ที่ผมเผ้ารุงรัง ปิดหน้าซ้ำยังมีเลือดไหล แกหมายใจจะยิงซ้ำแต่ทำไม่ได้ แรงถีบของปืนทำให้ทั้งหน้าขาปวดร้าวเจ็บตึงไปครู่ใหญ่ พักเดียวหัวกระสือก็แดงวาบแดงวาบขึ้นอีกครั้ง มันลอยเท้งเต้งเอียงซ้ายขวาหนีไป ครั้งนี้อาการของมันบ่งบอกว่าบาดเจ็บเพราะแกเห็นมันลอยขึ้นจากพื้นไม่เกินสองเมตร พอหายจุกหายเจ็บ แกก็แบกปืนคู่ใจตามมันไปส่องไฟดูตามพื้นก็เห็นรอยเลือดหยดเป็นทาง
เสร็จคะแน่นางกระสือผมยาว ข้าจะเอาหัวเอ็งมาเสียบให้ไอ้พวกที่หาว่าข้าเมาแล้วพล่ามสักที
แต่ที่สุดก็ขาดหายไป เมื่อมันลอยตัดเข้าข้างทาง ที่เป็นพงหญ้าป่าทึบ ผู้คนนอนกันหมดแล้วก็สะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะเสียงปืนและเสียงหมาเห่าหอน พอออกมาก็เห็นตาบาบแบกปืนเดินกระเพกมาจึงร้องถาม
นี่ตา เมาแล้วก็ไปหาหลับหานอนดีกว่ามั้งจะมาเดินเล่นทำไมอยู่ตอนเนี้ย กระสือสิวะ คืนเนี่ย มันมาอีก กูยิงมันเจ็บหนีไปแล้ว
ตาบาบบอกพร้อมกับส่องไฟลงพื้นให้เห็นคราบเลือด ทีนี้ชาวบ้าน ก็เป็นอันต้องเห็นชอบ เพราะตาบาบพาชาวบ้านไปดูมุ้งที่เลอะไปด้วยคราบเลือดดำสนิท เหม็นคาวคลุ้งอีกด้วย รุ่งขึ้นกำนันและผู้ใหญ่บ้านก็มาหาตาบาบที่บ้านเนื่องจากมีชาวบ้านบางคนที่ไม่ชอบหน้าแก แจ้งความไปว่าชายชราผู้นี้ยิงอาวุธปืนในหมู่บ้านสร้างความเดือดร้อนรำคาญและหวาดกลัว เกรงว่ากระสุนมันจะเจาะใส่บ้านใคร เหมือนที่ได้ยินข่าวมาตัวตาบาบแกก็เป็นนักเลงอยู่แล้ว แกยิงจริงแกก็ยอมรับ ไม่บ่ายเบี่ยง แต่ก็อธิบายให้กำนันและผู้ใหญ่เข้าใจว่าที่ต้องยิงเพราะผีกระสือมันจะเข้ามาทำร้าย แกบอกพร้อมทั้งชี้จุดเกิดเหตุที่มีคราบเลือดยังเปรอะอยู่ให้เห็นทั้งสอง ก็ได้แต่ตักเตือนเรื่องพกอาวุธอันตรายไว้กับตัว เพราะตาบาปก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนในหมู่บ้านเคารพ แกไม่เคยระรานใคร หากไม่ทำแกก่อนแต่ก็มีบ้างสำหรับคนที่ไม่ชอบหน้าแกสักเท่าไหร่
ก็จะให้ทำยังไงอ่ะ นอนเฝ้าของไม่พกปืนถ้าโจรขโมยมันเข้ามาลักของ หรือทำร้ายจะทำไง พวกท่านช่วยข้าได้เหรอ เวลามีเรื่องเดือดร้อนเรียกไปเป็นชั่วโมงกว่าจะมาทั้งที่บ้านอยู่ห่างไปไม่กี่ร้อยเมตรแค่เนี้ย ขนาดบ้านไอ้คมวัวมันหาย ยังตามจับคนร้ายให้ไม่ได้เลย ข้ากลัวของหายมันก็ต้องมีเอาไว้ ปืนเนี่ยก็มีทะเบียน ผู้ใหญ่คนก่อนเป็นคนทำเรื่องให้ข้าเอง ถ้าจะจับก็จับไปไม่ต้องมาพูดมาก
เจอดอกนี้เข้าไปทั้งกำนันและผู้ใหญ่ก็น่าชา เพราะเขาก็เป็นลูกหลานหมู่บ้านนี้เช่นเดียวกับคนอื่นๆ อีกทั้งเรื่องปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าจนชาวบ้านต้องจัดการกันเองมันก็เป็นเรื่องจริงหนำซ้ำยังไม่ใช่แค่เรื่องเดียวอีก คนที่ไปมุงดูวันนั้นต่างก็ปรบมือให้กับตาบาปที่ฉะจนกำนันหน้าหดเหลือสองนิ้ว
แล้วไอ้คนที่ไปแจ้งความพวกเองดูด้วยนะ ว่าข้า ยิงเนี่ยเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่นึกจะแจ้งก็แจ้ง รอสักวันบ้านเองโดนเข้าจะรู้สึก
ชาวบ้านทุกคนต่างหันมองหน้ากันคุยกันระงม กลางดึกคืนวันนั้นไอ้แดง กลับจากบ้านเพื่อน จู่ๆได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังกินอะไรบางอย่างข้างทาง จึงค่อยๆย่องเบา เดินหาต้นตอเสียงนั้น ไอ้แดงถึงก็เอามือปิดปากตัวเองเอาไว้เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ มีแสงวาบมีแค่หัวกับไส้กำลังกินไก่อย่างหิวโหย ไอ้แดงทนไม่ไหวอีกต่อไป รีบวิ่งหนีออกไปจากจุดนั้น พร้อมร้องลั่นขึ้นว่า กระสือ กระสือกำลังกินไก่ เมื่อเสียงดังขึ้น ตาบาป ได้สะดุ้งตื่นขึ้นในทันที เพราะจากจุดที่แดงเห็นอยู่ไม่ไกลมากนัก และเสียงกลางคืนค่อนข้างเงียบ แกรีบวิ่งตามเสียงนั้นออกไป พร้อมปืนคู่ใจ กระสือที่ลอยตามไอ้แดงมาติดๆได้หยุดชะงักในทันที ตาบาปช่วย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 ข้าด้วย กระสืออยู่ข้างหลังอ่ะ
ไอ้อยู่นี่แล้วเองไม่ต้องกลัว
แดงได้หลบไปอยู่ข้างหลังตาบาป แกได้ถือปืนขึ้นลำกล้อง ตั้งบ่าพร้อมเล็งไปที่กระสือ
มึงทำกูไว้เจ็บแสบมาก มึงมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง วันนี้คงจะเป็นวันสุดท้ายที่มึงจะได้หายใจ
ข้าอยู่ที่ต่ำเอ็งอยู่ที่สูง แล้วมันจะต่างกันยังไงวะ <laughs> แต่ลูกปืนข้าต่างแน่นอนโว้ย
เสียงปืนดังขึ้น ตาบาปยิงในระยะเผาขน ไม่มีทางที่จะยิงพลาดได้
ไอ้แค่ยิงแค่นี้ก็ไม่ถูก มึงตายซะ
วิ่งสิวะรอให้มันกินไส้หรือไงเราไป
ตาบาปวิ่งไปพร้อมกับไอ้แดงอย่างไว ในขณะนั้นที่แกวิ่งได้บรรจุกระสุนแล้วหันกลับมายิงในระยะประชิด ยิงแสกหน้ากระสือในทันที กระสือร้องโหยหวนลอยว่อนแกว่งซ้ายขวาลอยหนีไปอย่างไว พร้อมเสียงร้องลั่นดังไปทั่วบริเวณ ทั้งสองหอบเหนื่อย และแยกย้ายกันกลับบ้านถัดจากวันนั้นเรื่องที่ใครเป็นกระสือก็แดงขึ้น ไม่ใช่ว่าตาบาปเป็นคนบอกแต่เป็นเพราะเจ้าตัว เกิดตายระหว่างที่จะกลับเข้าล่าง เยสาหญิงชราในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งอยู่กับลูกหลานเหมือนคนทั่วไป เช้าวันเกิดเรื่องลูกสาวของแกได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากห้องแม่ ซึ่งแก ไม่ออกมากินข้าวกินปลาเช่นเคย เรียกอย่างไรก็ไม่ขาน จึงพังประตูเข้าไป พอบานประตูเปิด ที่เล่นเอาคนทั้งบ้านผงะ เยสาตายในสภาพนั่งพิงผนังบ้านแต่ส่วนหัวกลับตกวางอยู่ข้างขา ไส้ยังคาอยู่ที่ลำคอห้อยร่องแร่งพาดลงมาตามหน้าอก มันเหมือนว่าแกกำลังจะกลับเข้าร่าง แต่เกิดขาดใจตายเสียก่อน จะเป็นเช่นนั้นก็ไม่แปลกเพราะศีรษะ ตั้งแต่หางคิ้วซ้ายไปจนถึงหน้าผาก หายไปทั้งซี่ ทีนี้เขาก็ได้รับรู้กันแล้วว่า กระสือที่ตาบาปยิง ถึงสามครั้งนั้น คือใคร